ก้าวสู่ปีที่ สิบสอง แล้วสำหรับเวทีการประกวด TO BE NUMBER ONE IDol หรือเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE รุ่นที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกรมสุขภาพจิต เพื่อสนองต่อพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE ในการที่จะปลุกพลังสร้างกระแสความต้องการของเยาวชนที่จะเป็นคนเก่ง คนดี มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ โดยจังหวัดเป็นผู้คัดเลือกเยาวชนเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมการประกวดในระดับภาคและระดับประเทศอย่างพร้อมเพรียง ภายในงาน นายแพทย์ชิโนรส ลี้สวัสดิ์ รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตให้เกียรติเป็นประธาน โดยมีครูใหญ่แห่งบ้านทูบี หม่อมหลวงยุพดีศิริวรรณ พร้อมด้วยคณะกรรมการและครูผู้สอน นุ้ยเกษริน หลิวมนัสวี บิ๊กธานัท อาร์ตอัสกร และนนท์สุนนท์ร่วมพูดคุยบนเวที นอกจากนี้ชมโชว์จากศิลปิน โฟร์ทีน และสนุกสนานกับโชว์พิเศษเก่งและดี และจากศิลปิน TO BE NUMBER ONE IDol รุ่นที่ สิบเอ็ด โดยงานจัดขึ้น ณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์งามวงวาน
ก็วันนี้เป็นวันเปิดตัวนะคะ แถลงข่าวการจัดประกวด เยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE ปีที่ สิบสอง ค่ะ ก็มาจัดที่เดอะมอลล์งามวงวาน เพราะเราอยากจะสื่อสารแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนไทย ที่เป็นสมาชิก TO BE NUMBER ONE จะได้เข้ามาประกวดค่ะ การคัดเลือกผู้เข้าประกวด แล้วก็การดำเนินการจัดประกวดในแต่ละสัปดาห์รวมทั้งการคัดตัวเด็กเพื่อเข้าบ้าน ป้าคิดว่าก็จะใช้ รูปแบบเดิมนะคะ เหมือนปีที่แล้วซึ่งก็มีโควิด แต่ปีนี้เนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะบริหารจัดการตามมาตรการคุมเข้มของทางรัฐบาลและสบค ป้าก็คิดว่าเราสามารถที่จะปรับการดูแลเด็กในบ้านและการจัดประกวดได้ตามปกติ โดยไม่ต้องเอ่อไปแยกจัดประกวดเหมือนปีที่แล้ว คงดำเนินการได้ค่ะ ภายใต้มาตรการที่ควบคุมค่ะ
เอาจริงๆก็ตื่นเต้นทุกปีนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยคือเขามีการพัฒนานะคะ ก็คือเขาจะเป็นรุ่นพี่ที่จะมาสอนรุ่นน้อง แล้วก็คอยพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะทราบแล้วว่าความต้องการของ TO BE NUMBER ONE IDol ที่ทางโครงการต้องการจะเป็นเด็กแบบไหน ความสามารถเป็นยังไงนี่นะเขาจะเตรียมตัวกันมา มาอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นปีนี้ปีที่ สิบสอง ก็คงจะมีอะไรที่ตื่นเต้น แล้วก็มีเทรนด์ใหม่ๆ ซึ่งทางคณะกรรมการกับคุณครูก็รอชมความสามารถของเด็กๆค่ะ เรื่องของร้องเพลงแล้วก็เรื่องของการเต้นน้องๆจะต้องมีพื้นฐานมาบ้าง ไม่ใช่ว่าต้องเก่งสุดๆนะคะ แต่ว่าเพราะว่าสามารถที่จะมาพัฒนาในบ้านได้อยู่แล้วค่ะ แต่น้องจะต้องมีเสน่ห์แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องก๊อปปี้ใคร แล้วก็ไม่ต้องไป ฟัง เหมือนจะมีผู้รู้มาเยอะมากอ่ะ คือคอยทำให้เด็กสับสน เอาตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวตนของตัวเอง และน้องๆจะมีเสน่ห์ในแบบฉบับของเขา
นี้ก็เหมือนเหมือนกับป้าหม่อมกับพี่หลิวอะค่ะก็คือจริงๆแล้วเด็กๆพัฒนาการดีขึ้นในทุกๆปีแต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือความเป็นธรรมชาติของน้องๆเองเพราะว่ายิ่งน้องเป็นธรรมชาติเข้ามามากเท่าไหร่เนี่ยจริงๆเวลาเข้าไปถ้าน้องได้เข้าไปอยู่ในบ้านไอดอลค่ะก็จะได้รับวิชาจากคุณครูในแต่ละด้านแล้วก็ได้รับการเพิ่มเติมทักษะในทุกๆเรื่องอยู่แล้วในบ้านนะคะก็อยากให้น้องเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เตรียมซ้อมมาให้ดีๆค่ะทางนุ้ยเองก็จะดูในเรื่องทักษะการเต้นแต่พอท้ายที่สุดเวลาขึ้นไปบนเวทีมันก็จะมีเรื่องของภาพรวม character แล้วก็เสน่ห์ความเป็นเอกลักษณ์ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าไอ้ตรงความเหมือนเดิมตรงเนี้ยจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องๆเองในแต่ละปีด้วย
บอกไปถึงน้องๆสมาชิก To Be Number One ทุกคนนะคะ ว่าถ้าเราอายุตั้งแต่ สิบ ปี สิบเอ็ด สิบสี่ ปีขึ้นไปจนถึง สิบเก้า เนี่ย ถ้าน้องมีความมั่นใจนะคะ มีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจ มีความพร้อมในทักษะการร้องการเต้นมาพอประมาณ ก็สามารถสมัครเข้ามาประกวด เยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One ได้ เราจะมาเติมเต็มให้กับน้องๆทุกคนที่ได้รับคัดเลือกเข้าบ้าน และภายใน ห้า สัปดาห์ เราก็จะได้ To Be Number One Idol รุ่น สิบสอง ค่ะ